ตอนนี้เราอยู่กันใน Fallout History นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะพูดถึงกลุ่ม Gunner กันบ้าง เพราะมีคนถามเข้ามาว่า Gunner คือใครนะครับ ถ้าเราพูดถึงพื้นที่ใน Commonwealth นะครับ ซึ่งก็คือFallout 4 นะครับ Gunner เนี่ยคือกลุ่ม อาชญากรนะครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็เป็นชาวแก๊งนั่นแหละนะครับที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ของ Commonwealth พวกเขาเนี่ยมีจุดเด่นนะครับก็คืออุปกรณ์ที่ใช้นะครับมักจะ ดูค่อนข้างทันสมัยนะไม่ใช่ว่าทันสมัยแต่ว่า อยู่ในระดับที่ทหารใช้กัน นอกจากนี้ครับพวกคนของ Gunner เนี่ยยังเป็นคนที่ถูกฝึกมาในการต่อสู้ด้วยนะครับทำให้มีความโดดเด่นทั้งเรื่องของความสามารถนะครับแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้แค่ทำการปล้นหรือว่าแย่งชิงพื้นที่อย่างเดียวนะครับเหมือนกับแก๊งอื่นๆ พวกเขาเนี่ยยังคงมีการ เป็นเหมือนกับ mercenary เป็นทหารรับจ้างนะครับในการต่อสู้ต่างๆ เพราะงั้นเนี่ยในบางครั้งเราก็จะเห็นว่ากลุ่ม Gunner เนี่ยได้รับการว่าจ้างให้มาคุ้มครองกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าด้วย ทีนี้ครับเรามาดูเรื่องของสิ่งของหรือว่าอาวุธที่พวกเขาใช้บ้างนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับคนของ Gunner เนี่ยจะ ใส่Combat Armor นะครับซึ่ง ถ้าเทียบกับ Minutemen และ Minutemen นี่กลายเป็นกระจอกไปเลยนะครับในเรื่องของยุทโธปกรณ์นะครับอาวุธที่ใช้มันจะเป็นปืนเลเซอร์ที่คุณภาพค่อนข้างดีนะครับแล้วก็จะมีหุ่นยนต์นะครับที่ ใช้ในการต่อสู้ได้อย่างที่เห็นในคลิปนี้นะครับ นอกจากนี้ครับพวกเขาเนี่ยยังมี Vertibird เป็นของตัวเองด้วยนะครับมักจะใช้ในการขนย้ายคนนะครับอาจจะส่ง Gunner ประมาณสัก 3-4 คนนะครับเพื่อในการลงพื้นที่นะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีการฝึกสุนัขนะครับที่ใช้ในการต่อสู้ แต่ถึงแม้เราจะบอกว่าเขาเป็นกลุ่มที่มีความสามารถและเป็นกลุ่มใหญ่แต่ว่าเราจะสามารถเห็นพวกเขาได้นะเฉพาะทางตอนใต้ของบอสตันเท่านั้นนะครับ ไม่ค่อยจะขึ้นไปในทางเหนือซึ่งเราจะสามารถเจอได้แถวๆรอบๆ Going Sea แต่ว่าจะไม่เข้าไปใน Going Sea นะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าไปได้ ทีนี้ครับถ้าเกิดว่าจะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าใครที่พอจะรู้จักกลุ่มเก่าๆของภาคก่อนๆมาบ้างนะครับก็จะมี NCR ถูกไหม NCR เนี่ยเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในทุกกลุ่มของโลกแต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรที่ดีมากนักถ้าพูดถึงกลุ่มที่อุปกรณ์ดีที่สุดนะครับ เฉพาะในระดับโลกนะก็ต้องเป็น Brotherhood of Steel นะครับแต่ว่า NCR เนี่ยก็ยังมีจุดแข็งนะครับในเรื่องของจำนวนคนที่เยอะมากที่สุดนะครับในขณะที่ Brotherhood เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างดีแต่ว่าจำนวนคนสู้ NCR ไม่ได้ ทีนี้ครับถ้าเกิดว่าเรากลับมาดูในภาคที่4นะเราจะเห็นว่ามีกลุ่มของ Minutemen นะครับที่เน้นเรื่องของจำนวนคนนะครับถ้าเราพูดถึงMinutemen ตอนที่ยังไม่ได้ล่มนะเขาเป็นกลุ่มคนที่ ปกป้องพื้นที่ของพวกเขานะครับด้วยความสามารถเท่าที่พวกเขาจะมีนะครับแล้วก็ออกแนวการเมืองหน่อยๆนะครับก็จะมีการหาเสียงอะไรอย่างเงี้ยพยายามสร้าง ภาพลักษณ์ที่ดี เพราะงั้นครับใน Fallout 4 เนี่ยสำหรับผมนะ กลุ่ม Minutemen จะเป็นเหมือนกับกลุ่ม NCR ที่downgrade ลงมานะครับ ก็คือจำนวนคนไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เข้มแข็งเท่า NCR ด้วย ในขณะเดียวกันครับกลุ่ม Gunner ที่ถือว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจเลยของ Minutemen เนี่ย ค่อนข้างที่จะขยายอำนาจได้อย่างรวดเร็วนะครับ มี อุปกรณ์ที่ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับกลุ่มของ Brotherhood of Steel นะครับ โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยที่เขามีVertibird เข้ามานะครับ ทั้งสองฝ่ายเลยทั้ง Gunner แล้วก็ฝ่ายของ Brotherhood นะครับ ฝ่ายของ Gunner เนี่ยก็เป็นเหมือนฝ่ายของ Brotherhood ที่downgrade ลงมาเช่นกัน ก็คือมีอุปกรณ์ที่ดีกว่ากลุ่มอื่นในพื้นที่ตรงนี้นะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้ดีขนาดที่จะมีกองทัพ Power Armor หรือว่ามี เรือบิน P-Ven อะไรอย่างนั้นนะ แต่ว่าที่เหมือนกันครับก็คือฝ่ายของ Brotherhood of Steel เนี่ยเป็นศัตรูกับ NCR ไม่ได้ถึงกับมากมาย แต่ว่าก็สู้กันอยู่เรื่อยๆนะครับ ทางฝั่งของ Minutemen แล้วก็ ฝ่ายของ Gunner เองก็เช่นกันนะครับ ก็เป็นศัตรูกันโดยตรงในหลักคู่นี้นะครับ ถ้าว่าใครจำได้ในเรื่องของ Minutemen นะครับในตอนเริ่มตอนที่เราไปเจอกับเพรสตัน เพรสตันจะบอกว่าเขาเคยอยู่ที่ควินซี่ใช่ไหมสาเหตุที่Minutemen เหลือแค่คนเดียวนะครับ แล้วก็ ต้องหนีออกมาจากควินซี่นั่นก็เพราะว่าเขาถูก Gunner โจมตีนั่นเอง โดยคนที่นำการโจมตีให้กับฝ่ายของ Gunner ในตอนนั้นนะคือผู้ชายที่มีชื่อว่าคลินนะครับ ซึ่งเขามักจะใส่ชุดpower armor อยู่เสมอนะครับ ก็สามารถจะได้ในเกมเช่นกันนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในเรื่องของ Gunner นะครับ Gunner เป็นฝั่งที่ไม่ได้มีข้อมูลลึกอะไรมากนักนะครับ คล้ายๆกับหลายๆกลุ่มในภาคก่อนที่ ไม่ได้โดดเด่นมากนะครับ คือไม่ใช่กลุ่มใหญ่หรือว่าไม่ใช่กลุ่มที่เราสามารถเลือกเข้าร่วมได้นะ ก็จบแค่นี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาต่อในเรื่องอื่นๆในครั้งต่อไปอ่ะฝากสปอนเซอร์ด้วยทั้ง 2 เจ้านะครับทั้งร้านเกม Steam Store แล้วก็ร้านทีละนิดนะครับ อย่าลืมแวะมากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วย แล้วก็ถ้าว่าใครอยากจะเพิ่มเติมอะไรนะครับ หรือว่าอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้ผมรู้นะครับ สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ ผมจะกลับมาอ่านแน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ